สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อวิหารนะครับ เหรียญเก่า น่าจะประมาณ ต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดง หลวงพ่อวิหาร เอา แค่ห้าร้อยบาทนะครับพระไม่รู้พระบ้านใครนะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ search เลยนะเอาห้าร้อยบาทนะ หลวงพ่อเขียนนะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเขียนปีสองห้าหนึ่งศูนย์ ล็อกเก็ตรูปหัวใจนะครับ หลวงพ่อทบปลุกเสกนะ หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียน จังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อทบปลุกเสก เอาห้าร้อยแล้วกันล็อกเก็ต น่าจะเป็นล็อกเก็ต อ๋อเป็น ไม่ใช่เงินนะครับน่าเป็นตัวเลสนะครับตัวตันเลส หลังยันห้านะครับหลวงพ่อทบปลุกเสกเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบปลุกเสก ประสบการณ์ดีนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเนื้อเงิน หกสิบพรรษานะครับ หกสิบพรรษา สามสิบหกน่าจะเป็นปีสามหก นะครับปีสามหกครบหกสิบพรรษานะครับ รูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อเกษมตอกโค้ดด้านล่างนะครับสวยมาก หลวงพ่อเกษมรูปหล่อเนื้อเงิน สวยๆนะครับ เนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงิน รูปหล่อหกสิบพรรษาเอา สักสองพันแล้วกันนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะสองพันบาทรูปหล่อเนื้อเงิน เก็บเนื้อเงินสวยๆนะ ราคาไม่มีตกนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพระป่าหลวงพ่อแดง แอร์จุดนะครับ เหรียญพระป่าหลวงพ่อแดงแอร์จุด ตอนนี้หลวงพ่อแดง แพงมากๆนะครับแพงหลายๆรุ่นเลยนะราคาขึ้นดีนะครับ แอร์จุดหลวงพ่อแดงเนี่ยเอาพันหกนะครับพันหกร้อยบาท สวยเดิมนะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาท คะแนนหลวงปู่ศรีนะครับสมเด็จคะแนนหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ คะแนนเนื้อผงน้ำมันหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค คะแนนหลวงปู่ศรีนึกทุนก่อนเอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทไวๆเลย พระน่าจะขายได้ถึงพันแปดนะครับเอาพันห้า พระกุนะครับอันนี้ซื้อได้ที่หน้าร้านนะครับพระกุหนามาก หนาใหญ่ ไม่รู้ที่นะครับเป็นเนื้อดินผสมว่าน พระกุพระกุพระกุเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะ พระกุเจ็ดร้อยบาท ตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับจานเต็มเต็ม เนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อตัดวัดชายนาเอาสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยบาท ตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชายนาสี่ร้อยบาท เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับบล็อกขยื่น ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษบล็อกขยื่น เนี่ยตัดแบบฉีกนะครับ ไม่มีเข็มนะครับไม่มีเข็ม บล็อกขยื่นนะฮะธรรมชาติเลยครับปวกนิดหน่อย นะครับเอาสักพันสามนะครับพันสามร้อยบาท นะพันสามร้อยบาทยี่ห้าศตวรรษ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษม วัดอัมพวาปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญระฆังวัดอัมพวา ก็เรียกว่าเหรียญระฆังวัดอัมพวานะครับปีหนึ่งเจ็ดเอาเจ็ดร้อยนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟสวยแชมป์โลกนะครับเจ็ดร้อยบาท รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อชื้นวัดยานเสนนะครับเนื้อทองแดงนะครับสามร้อยบาท ต่อโค้ดด้านหลังนะครับสามร้อย หลวงพ่อชื้นวัดยานเสน เหรียญกระดุมหลวง พ่อแพรนะครับปีหนึ่งเก้านะ เนื้อเงินนะครับเอาหกร้อยนะหกร้อยบาท หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกระดุมเนื้อเงินนะครับหกร้อยบาท แหนบลงยาหลวงพ่อหอมนะครับแหนบลงยาแดงหลวงพ่อหอม ทันตัวนะครับ พระครูภาวนา นุ โยกนะครับ อันนี้ทันตัวหลวงพ่อนะ ทันตัวหลวงพ่อหอมนะครับ นะครับเอาห้าร้อยแล้วกันห้าร้อยบาท หลวงพ่อแช่มนะครับวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ชั้นเอกเอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่อแช่มเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นเอกสี่ร้อยบาท สวยๆผิวออก ลุ้งนิดๆนะครับ สมเด็จแตกลายงา เอ็ม สิบหก นะครับพิมพ์นิยมนะ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับบินนิดนึงนะครับด้านนี้ด้านหลัง นะน่าจะเป็นรอยจากการ โดน อะไรตะกิดหน่อยหนึ่งนะไม่มีผลกับตัวพระนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับ เอาสี่ร้อยนะเอาแค่สี่ร้อยบาทพอ หลวงพ่อผางสองเหรียญนี่ยังอยู่นะครับเอาสี่ร้อยบาทหลวงพ่อผาง เหรียญปีหนึ่งแปดนะครับแล้วก็เหรียญนั่งเต็มองค์หลวงพ่อผาง ปีสองสี่นะครับทันตัวทั้งคู่เอาสี่ร้อยบาทนะครับไวๆสี่ร้อยบาท เหรียญพระพุทธโคดมนะครับ พระพุทธและพุทธโคดมหลวงพ่อพานนะครับวัดโป่งกระสังนะครับ เหรียญพระพุทธโคดมหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะ สวยแชมป์เลยนะครับผิวออกลุ้งม่วงนะครับ นี่ผิวออกเลี่ยมกันน้ำ รักษาผิวอย่างดีนะครับป้องกัน รอยนิ้วมือด้วยนะครับพระสวย เอา สามพัน บาทนะครับหลวงพ่อพานโป่งกระสัง สามพัน บาท หลวงพ่อยิดนะครับหลวงพ่อยิด หลวงพ่อยิด ปีสามห้า ปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะครับ เสมา ปีสามหกนี่คือทันตัวทั้งทั้งหมดเลยนะเสมาปีสามหก เสมาหลวงพ่อยิดปีสามหกรุ่นเดียวกันไหมเนี่ย คนละรุ่นนะครับคนละรุ่น นี่สี่องค์เนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะครับพ่อยิดสี่องค์เจ็ดร้อยนี่เอาให้ปลัดขิกหลวงพ่อยิดไป ห้อยกล้องด้วยนะครับหนึ่งหนึ่งตัว สี่องค์เจ็ดร้อยหลวงพ่อยิด ยอดขุนพลหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะหลวงพ่อเอียปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ยอดขุนพลรุ่นนี้นะพ่อเอียปลุกเสกเดี่ยวประสบการณ์สายเหนียว คู่นี้เอาแปดร้อยนะครับผิวหิ่งๆเลย สายเหนียวปราจีนบุรีนะครับ ยอดขุนพลพระยอดขุนพลนี่ก็เหนียวอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อเอียเสกเดี่ยวด้วยนะ นะครับ เอาแปดร้อยนะคู่นี้แปดร้อยบาทไวๆเลยแปดร้อย ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์สับพ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ